ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะฮะ ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ ในอิลูน่านะฮะ ก็ตอนนี้ผมได้ลงทุนนะฮะ สร้างเมลที่จะเอากาชานะฮะ ครบเซตเลย โอ้โห สวยมาก กาชาแต่งงาน ก็นะฮะ ซึ่งมันจะมีแจกเฉพาะอ่าสำหรับคนที่เล่นใหม่นะฮะ คือเมลเพิ่งล็อกอินเกมนี้นะฮะ ก็พอเข้ามาปุ๊บเราก็จะได้เลยฮะเมล ซึ่งซึ่งเมลนี้เป็นเมลสำรองของผมเองนะฮะ ผมก็เลยคือเมลหลักก็บินไปแล้ว ต่อมาก็เมลต่อมาก็เป็นเวทนะฮะ เวลเจ็ดสิบที่ผมเล่นไปเมื่อไม่นานที่แล้ว ก็เมลนี้เป็นเมลสำรองนะฮะ ก็ซึ่งเป็นจะเป็นเมลเก็บของหรืออะไรนี่แหละ เวลาที่เมลอีกเมลผมบิน อ่า หรือแบบโดนแบนนะ เหมือนกับเมลแรกผม ผมก็จะเอาของมาฝากไว้ แล้วพอเมลบินปุ๊บ ผมก็จะมาเล่นเมลนี้ โอเคฮะ ก็จะได้กาชาพอดี ก็ใครที่สนใจจะมาเล่นด้วยกันก็มาเล่นได้นะฮะ แต่ไม่รู้เหมือนกัน ก็มาเอากาชากันเยอะๆนะฮะ ก็ลิงก์ดาวน์หลังคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้นะฮะ อ่า กด ซับสไครบ์ <laughs> นะฮะ ก็ขอบคุณครับ เอ๊ะ มันน่ารักจังเลย เฮ้